อ้าวทำอะไรกันคะ
กำลังปลูกต้นไม้ค่ะ
ปลูกอะไรเอ่ย
แม่หยิบคุกกี้ให้หน่อย
มะเขือยาว
ไหนคะไหนคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิไหนลูกทำยังไงไว้คะเนี่ย
แม่ หนูขอหยิบ
อ๋ออันนี้คือมะเขือยาวใช่ไหม
คุกกี้หน่อย
เราแช่ไปเลยสองคืน
แช่น้ำไว้2 คืนอ่ะแป๊บนึง้
ขี อะไรอ่ะ
นี่เจ๊อ่ะ
เอาหิน
นี่ค่ะ อ่ะทำยังไงต่อคะ
อ่ะเราก็มาไอ้นี่ค่ะ ก็ทำให้แบบนี้
ฉีดล้างค่ะล้าง
อ๋อ
อ่ะเสร็จละ
โอเค อันนี้ก็คือที่แช่ไว้ใช่ไหมคะ
จริงไหม ค่ะ
<laughs> โอเคอันนี้คือมะเขือยาวนะ จะ
ล้าง
ปลูกแล้วจะเกิดออกมาเป็นอะไรนะเนี่ย
เอาก็ปลูกก็เกิดออกมาเป็นมะเขือยางไงคะ จะเป็นอะไรได้
มาทำยังไงก่อนมั้ง
เอ้ยถ้ามันเป็นโออาเดคิมา
ก็ไม่เป็นไร
เริ่มก่อนทำยังไงก่อนดีคะ
นี่เราก็ทำแบบนี้ ชุ่มน้ำก่อนไหม
ไม่ต้องเจียงไม่ต้องชุ่ม เกลี่ยดินให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอายังไงล่ะ
แล้วก็จะมา
เอามะเขือโรยสิเอาเม็ดมะเขือโรย
ใช่
ขอดูสิ
แบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะ แล้วเราก็จะเอาดินกลบ
อ่ะฮะ
หนูจะล้างด้วยฟอกกี้
เนี่ยยังต้อง
จะได้ปลูกไหมนะวันนี้
อ่ะ
โอเค
อ่ะทำยังไง
เดี๋ยวทุกคน จับอีกมากันหนึ่ง
อันไหนคะ
เยอะมากค่ะ
โรยค่ะโรยค่ะโรยให้ได้นะคะ ยากหน่อยเพราะว่า
มันเปียกอยู่ใช่ไหมล่ะ
นี่ ใช่
ค่อยๆหยิบสิลูกหยิบทีละห่างๆกันเนาะให้เม็ดห่างๆกันเอากระเด็นออก
มันจะได้ไม่แย่งอาหาร
นอกแปลงไปหมดแล้วอ่ะนี่ทำอย่างนี้ ค่อยๆทีละเม็ดเนี่ยเขี่ยลงไปเห็นไหม
ไม่ยอมลงอ่ะ
นี่ไง เอามือแตะมาเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยแตะแล้วก็ตึ๊กลงไปทีละเม็ดเนี่ย ก็ได้แล้ว
ไม่งั้นมันจะแย่งอาหารกัน ขอด้วย
เดี๋ยวเราต้อง
โอ๊ย
น้องเป็นอะไรนะพี่มินดาน้องเป็นอะไรนะคะ
มะเขือยาว
ใช่ๆตอนนี้น้องเป็นอะไรอยู่นะเรา
ฮะ
เม
ที่เราปลูกใส่ไว้ในเนี้ย
เบบีอนุบาล
เป็นเด็กอนุบาลเหรอคะ
เอามันเดี๋ยวขอ
ค่ะ
เราปลูกไว้ในเขาเรียกอะไรนะ
กระถางอนุบาลค่ะ
กระถางอนุบาลปลูกในถาดแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วพอน้องโตขึ้นมาใช่ไหมมีใบออกมาแล้วเราค่อยแยกใส่กระถาง
ใช่
หรือว่าเอาไปลงดินอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ะแค่นี้ก่อนละกันยกไปละ
ขออีกหน่อยนึงนะมินดา
ใส่ไปให้หมดเลย
มันใส่ไปให้หมดเลยเหรอ
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะก็แช่หมดแล้วจริงๆแล้วถุงนึงเนี่ยเราไม่ต้องแช่หมดก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เรา วู่วามไปหน่อย แช่หมดเลย
ไม่รู้ มาเทเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นสิลูก นี่ไง นี่ฝึกสมาธิไปด้วยนี่ลงทีละเม็ด2 เม็ดนี่เอามือแตะได้ไหมทำให้ดู
ดูดิเปื้อนเส้นหนูไปหมดแล้วนะ
โอ้ย
เตะนะเนี่ย
จะนี่เห็นไหมมินเนี่ยเขี่ยลงทีละเม็ดเนี่ยค่อยๆลง
เนี่ยกำลังเชียร์
ทีละเม็ด2 เม็ดก็ได้แล้วลูก
ยุงยิงลายที่มันกัดหนูมันสามารถหนีไปได้แล้ว
อืม อืม
ว่าจะตีซะหน่อย
อืมเห็นไหม
เม็ดเข้าเสื้อ
<chuckles> อืม
ค่อยๆไปทีละนิดปะปะ ในกางเกงอีกเต็มเลย
โอ้ย ไปปลูกใส่ตัวเหรอคะนั่นน่ะ
ค่ะ
อ่ะโรยให้เสร็จแล้วทำไงต่อ อ่ะโรยโรยโอ้ยโรยกระจายกระจายหน่อยลูก
ไม่หมดเลย
อืม โรยไปโรยไปค่ะ
เดี๋ยวแม่ค่อยกลับมาอีก3 วินาทีนะคะ
อ่ะโรยเสร็จแล้วทำยังไงนี่ติดที่มือน้องนี่เนี่ยดูสิคะโอ้ยเต็มมือไปหมดเลยเนี่ย อ่ะถูลงไปค่ะ ตรงกลางน่าจะดกเลยแหละ
เออหนูรู้แล้วทุกคนทำอย่างนี้
อ่ะนี่เอาออกให้มือแม่หน่อย
หนูว่า ป้ายมือมาถูถูถู
อ่ะ
ถูมือ
โอเค
ถูมือมันก็หลุดเองนะ
ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ
ยังไม่หมดค่ะ
หมดยัง
ยัง
ขอด้วยสิมินดา ขอหน่อย หมอมินดาให้น้องแค่เม็ดเดียวเนี่ยนะแล้วก็เกาะไม่ออกด้วย
<chuckles>
ชิบ
อ่ะเรียบร้อยค่ะ
หมด
อ่ะเขาบอกว่าให้ชุ่มน้ำ
เดี๋ยวก่อนเอาดินกลบก่อนทีนี้เราต้องทำยังไง
มินดา
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆถ้าเราขุดมาจากตรงนี้น้องอาจจะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิลูก เขาให้เอาดินมาโรยข้างหน้าไม่ใช่เหรอที่ดูในคลิปอะ ฮะแป๊บนึง อ่ะช่วยสลับกันตักอ่ะต่อไปก็คือทำยังไงคะ
จะใช้อันนี้นะ
ตักดิน
ตัก
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
นี่
ตักดินใส่ตะกร้าแล้วก็เอามาโรยหน้าให้น้องนะ
ไว้
โอ้โอ้ระวังระวัง
อันนี้โดนแล้วนะ
นี่
ต้องมีคนเขย่า
แม่ขยะโอ้เต็มรองเท้าฉันเลยจ้ะ
หนูขอเขย่า ไปด้วย โอเคเธอเป็นคนตัก
ดินอาจจะเปียกนะคะก็อาจจะแบบ
แค่นี้แหละ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ขอด้วยบ้าง
ให้พี่ด้วย
แป๊บ
แป๊บเดียว
หนูยังปลูกไม่ได้สักเมล็ดเดียวเลยค่ะ
ปกแล้วเนี่ยมันปกแล้วไม่เห็นเหรอ
<chuckles> อีกเยอะเลยลูกค่อยๆแบ่งกันไม่ต้องแย่งกัน ระวังขุ่นเข้าจมูกนะ
แม่จ๋าเดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำอีกนะ
ใช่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 
แม่เราต้องอาบน้ำด้วยแล้ว
โอเค
เปื้อนทั้งดินทั้งรองเท้า
อีก3 เดือนเดี๋ยวเรามาดูกัน <chuckles>
โอ้โห เสร็จแล้ว
ว่าจะแบบงอกหรือเปล่า
ขอด้วย
เดี๋ยว
แม่จ๋า
ไม่เป็นไรนี่
ขอหน่อยขออีกหน่อยขอดิ
อันนี้เอาปกปิดหน้าไว้ได้อ่ะใส่ดินมาอีกใส่ดินมาอีก
มีนาใส่
อย่ากลบแน่นเกินไปเดี๋ยวน้อง
ไม่โต
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวน้องไม่โต
แล้วก็หายใจไม่ออก
นี่ กระเด็นมาเต็มไปหมดเลย ต้นไม้อาจจะ
I'm sorry
อ่ะ
แล้วก็มีหินมาด้วยแต่อ่ะ อีแมลงมันอย่ามายุ่งฉันตอนนี้ฉันกำลังเคร่งเครียดอยู่
ตรงกลางเนี่ยหนาประมาณ3 เมตรข้างๆยังไม่ปิดเลย เอาดีๆลูกเอาดีๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ
พอแล้วจะพอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละโรยลงไปเลย
ตอนนี้ฉันนั่งรอนะคะ
โอ้ย
เม็ดนี้ยังไม่ได้เลยจ้า
อ่ะค่อยๆเอามือปิดไป ไม่แน่นเกินไปนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะหายใจไม่ออก
เดี๋ยวน้องจะงอกไม่ได้ค่ะ
แล้วก็จะหายใจไม่ออก
อ่าฮะ
แล้วน้องก็จะหมดแรงแล้วก็ตาย
ไม่ตายค่ะน้องนี่ก็ตุยค่ะ
นี่
นั่งดีๆหน่อย
นี่ นี่ฉันทำให้
ไหนคะ
ไม่ต้อง
ช่วยกันให้พี่บ้างให้พี่บ้างน้องไปไหล
แต่พี่ไม่ได้ทำนานแล้วนะตอนนั้นอะ
ตอนนี้นอนแล้ว
อ๋อเหรอ น้องก็นานแล้วตอนนี้
อันนี้ก็
กระจายค่ะ โอเค
ตรงกลางนี่คือ250เข็มแกรม
จะทำอย่างนี้นะคะมันจะได้ทั่วๆ
โอ้ย
250
โอเคพอ เริ่ม
ฉีดเลยนะ
เดี๋ยวนะ ปิดหรือยังคะมิดหรือยัง
นี่ค่ะยังเหลืออีกเม็ดนึง
ยังเหลืออีกอยู่ใช่ไหมปิดให้เรียบร้อยแล้วยังไงต่อคะ ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรคะ
นั่นด้วยค่ะนะ
ฉีดน้ำ
คุณ
ฉีดน้ำฟอกกี้
ฉีดน้ำต้องใช้ฟอกกี้เหรอคะเพราะอะไรคะ
น้องยังอนุบาล
น้องยังอนุบาลถ้าฉีดแรงเกินไปเดี๋ยวเป็นยังไงคะ
ถ้าฉีดเยอะ หายใจ จะตุย
เดี๋ยวจะเม็ดกระเด็นใช่ไหม
ดูดิของพี่เล็กมากแต่ว่า
อ๋อ
ฉีดเข้าบัลเลย
กลิ่น มันยังมีกลิ่นไอ้นี่อยู่อะอะไรนะ แต่แม่ก็ล้างแล้วนะแต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่เขาเรียกอะไรนะลูก น้ำส้มควันไฟอ่ะ
สลับกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ้าว
สลับกันหน่อยได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เด็ก
ช่วยกัน
อ่ะพี่วิน
อ่ะฉีดไปเลย
เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ไม่ใช่หรอ
เปลี่ยนอะไร
เอาให้ฝอยกระเดิมสิ อุ๊ยอันนี้ ทิ่มไป อันตะเกียละดีแล้ว
ไม่ต้องนะ
ได้ยังได้ยัง อย่างนั้นแหละดีแล้วดีแล้ว ฉีดลงไปใกล้ๆฉีดผักนะไม่ได้ฉีดน้อง
ไม่นะ
อ๋อพี่รู้แล้ว ไอเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบกดไปหน่อยมันก็เลยน้ำไม่เข้า
ได้อยู่ลูกมันไม่ต้องเหมือนกันเด๊ะหรอกนะ
แต่หนูอยากได้แบบแรง
โอเคเดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวสลับกันไม่ใช่ของใครหรอกสลับกันทั้งคู่เลย นี่ค่ะ และแล้ว เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
ๆยังค่ะ
ขั้นตอนการปลูกในวันแรก
มินดาขออันนั้นหน่อย
เหมือนยัง
หนู
อีก3 เดือนเรามาเจอกันอีกปีหน้านะคะ
นานไปไหมคะ
อย่าเอาต่ำต่ำมากไม่งั้นมันจะไม่เป็น
โอ้โห อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้อะไรเอ่ย
รองฝอย
เสร็จหรือยังคะเสร็จกระบวนการปลูกหรือยัง
ยังค่ะ ยัง
<laughs> ปลูกไว้ก่อนอีก3 เดือนมาเจอกันนะคะ เราดูว่าน้องจะงอกไหมเนี่ย ไปให้เล่นต่อก่อน
เสร็จแล้ว
ไปแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
เสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งเสร็จแล้ว
เสร็จอะไรแล้ว ปลูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เช็ดน้ำ
น้องนั่งดีๆหน่อยสิเอาใหม่ อ่ะเสร็จหรือยังคะเดี๋ยวก่อนเออนั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ
หน้าดำเลยเอา เสร็จหรือยังคะปลูกเสร็จหรือยังเนี่ย
ไม่รู้ค่ะรดน้ำต้นไม้แทนแล้วมั้งเนี่ยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
อีก3 เดือนเรามาเจอกันนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะทำคลิปต่อเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อีก3 เดือนเรามาลุ้นกันนะว่าลูกจะโตแค่ไหนนะ
เสร็จแล้ว
แค่นี้ได้ไหมได้เสร็จแล้วค่ะ
บ๊ายบายเหรอ ทำไม
ก็เก็บไว้ก่อนเราต้องรอให้น้องโตก่อนแล้วค่อยแยกกระถาง
ใช่ รดน้ำน้องเสร็จปุ๊บค่ะ
ใช่รดน้ำทุกวันแล้วก็รอให้น้องโตก่อนแล้วแยกกระถางเนาะ
ให้น้องเล่นน้ำ
อ่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาดูตอนโตของน้องอีกทีนึง
ค่ะใน EP 2นี่ EP 1
EP 1ด้วยคิดว่าจะโตไหมคะ
โต
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกนะคะ ว่าน้องจะมีความอะไรไหมเราจะดูจนกว่าเราจะดูหลายวันจนกว่ามันจะ
โตเต็ม
งอก
อือหือ
ไหว
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ซิว ซิวค่ะ
ผิวขาวโอ้ย อ้ายปี